เขาเหยียดหยามฐานะเงินทองยศถาก็ซ่างเขา บางเรื่องมันก็เป็นความจริงก็แม่นเฮาบ่ได้เกิดมาถึงกองเงินกองทองบ่ได้ใส่สูทผูกไทขับรถคันใหญ่แต่บ่ได้หมายความว่าเฮาสิเฮ็ดบ่ได้มีคนจนติดดินเขาสำเร็จให้เห็นหลายต่อหลายคนแล้วบ้านเฮาบ่ได้แล่นแค้นขนาดนั้นมีที่มีทางเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ได้อยากให้สุคนมองว่าเกิดมาจากความบ่มีบ่มียากจนยากจนครอบครัวแตกแยกแตกแยกถ้าคิดวนอยู่แบบนี้มื้อใดสิไปคว้าอนาคต คิดใหม่คิดต่ออย่าคิดวนฉายภาพซ้ำไปซ้ำมาโลกมันยุคใดแล้วโอกาสสร้างเงินสร้างอาชีพลอยในอากาศหลายบักคักพื้นดินถิ่นบ้านมีชีวิตพอเพียงในน้ำมีป่าในนามีข้าวพอใจในจุดที่เฮามียินดีในจุดที่เฮาเป็นสุขบ่สุขมันอยู่ที่ใจเฮาบอกคนอื่นบอกให้ใจเฮารู้สึกบ่ได้